สวัสดีจ้า มาอีกแล้ว มาเก็บผักอีกแล้ว ผัก มื้อนี้ได้ของดีจ้ะ บ่ทันเฒ่าพี่น้อง เอากรรไกรมาตัดเอาเลย นี่จ้ะ แบบนี้ เห็นบ่ ขากล้องก็บ่เอามาเด้อ ที่นี่ เก่งคัก <laughs> มันเก็บยากเนาะจ้ะเนาะ จักสิถ่ายจั่งใดให้เห็นแบบคักๆ อันนี้คืออ่อน เนี่ย มันเก็บได้ แต่ว่าสิเก็บเอายาวๆ เพราะว่าบ่ได้เด็ดเอาทีละดอก ฟ้าวหลายมื้อนี้ นี่จ้ะ บ่ต้องหยุดเนาะจ้ะเนาะ เป็นคลิปเก็บผักกาดอ่อนๆ พี่น้อง คิดว่ามันแก่แล้วไง ก็เลยบ่มาเก็บ แสดงว่ามัน ทางนี้มันนั่น ดินมันดีเนาะ ดินมันชื้น นี่จ้ะ ฮอยคนเก็บก็มี อ่อนๆ เนาะ ผู้ใดมีเวลาเขาเก็บไปเขาก็แกงเนาะจ้ะเนาะ คนหนึ่งก็บ่มีเวลาเฮ็ดทั้งปลูกผักทั้งหยังหลายอย่างพี่น้องจ๋า ก็มีเวลามาถ่ายคลิปเก็บเห็ด เอ้ย เก็บผักให้เบิ่งส่ำนี้ล่ะจ้า เพราะว่าสิพยายามหาเวลามาเฮ็ดกินให้เบิ่งอยู่ จักมื้อเนาะ ยังอ่อนอยู่ กินได้ โอ้ นะ อันนี้พี่ฟ้ามักแฮง แต่ว่าลาวเฮ็ดงาน ลาวบ่ได้มานำ เสียดายอยู่ เดี๋ยวขอเวลาเก็บผักก่อนเด้อจ้า นู่น พุ้นน่ะ เป็นท่งไปพุ้นล่ะ เดี๋ยวก็สิไปเก็บผักสะเดาอีกจ้า อันนี้ว่าสิกลับ เห็นต้นฟันสิงโตพี่น้อง มันงามงาม <laughs> นี่ไหม เออ ตำแยเอาอีกแล้ว แต่ว่าหม่องนี้มันตั้งขากล้องบ่ได้ เดี๋ยวสิขออนุญาตเก็บ เห็นบ่จ้ะ มันอดใจบ่ได้อีหลี มาแล้วมันต้องเอาจ้ะ ต้องจัดการเทิงใบเบิ่งเนี่ย เก็บก่อนเด้อจ้า อันนี้น่าจะเป็นผักติ้วหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะคะ เดี๋ยวว่าพี่ฝนจะลองเก็บไปดูหนังสือดูเน็ตอีกทีนะคะ แล้วก็ถามผู้รู้อีกรอบหนึ่งนะคะ พี่ฝนว่าน่าจะใช่ผักติ้วฝรั่งมั้ง น่าจะใช่มั้ง พี่น้อง ข่อยมาเจออันผักเสี้ยน บ่ทันได้เฒ่าอยู่นี่ เห็นบ่ ข่อยสิเก็บเอาเด้อพี่น้องเอ้ย ข่อยสิเก็บไปอัน ให้เพิ่นไปเฮ็ดสด เพิ่นบอกว่าสิเอาไปลวกถวายพระ ข่อยเลยว่าข่อยเก็บดีกว่า บ่ทันเฒ่าเนาะ กินได้อยู่ตอนนี้แหม ฮอยคนมาเก็บคือกันนี่แหละ นี่ กำลังออก อันนี้ออกทีหลังเขาเนาะ ฮอยคนมาเก็บไป อันนี้มันแตกใหม่ไง กำลังอ่อน เอาไปให้เพิ่นลวก เพิ่นบอกมาโดนแล้วล่ะว่าคันเจอสดๆ ให้เก็บไปให้แน่ เพิ่นว่าสิเอาไปเฮ็ดหยังบุ เพิ่นสิเอาไปใส่บาตรเด้ เฮาเก็บไปเฮาก็ได้บุญคือกันละ ผู้เพิ่นเฮ็ดไปใส่บาตรเพิ่นก็ได้บุญเนาะ เล็มเอา ได้จักกำหนึ่งก็ยังดีเนาะ เอาไปฝากเพิ่นเฮ็ดบุญ นี่ มันแตกใหม่ตัวนี้ ผักเสี้ยนกำลังอ่อนๆ เขาบอกว่ามันกินสดได้ไง กินแบบว่าบ่ต้องดอง บ่ต้องคั้นส้มนะ คือแบบว่า เอาไปลวก เอาไปผัดนี่ล่ะ เพิ่นบอก ก็เลย เอ้า เฮ็ดจั่งใดน้อ เคยกินแต่ลวกพี่น้องจ้า เอ้ย บ่แม่น เคยกินแต่อันคั้นส้ม ลวกนี่บ่เคยกินจักเทื่อ เก็บไปจักหน่อยเด้อ มันแตกแหนงมัน ทีแรกว่ามันอ่อนอยู่ แหนงมันพี่น้อง ห้อยเขามาเก็บ แล้วมันแตกหน่อ แตกแหนง เก็บก่อนเด้อจ้าพี่น้อง จ้า เข้ามาป่าผักสะเดาอีกแล้ว เก็บอีกแล้วผักสะเดา โอ้ย จ้า ข้าแต่ไปเที่ยวผักเฒ่าหมด ยาวแล้วเด้นี่ ผักนี่ ล่ะ เห็นบ่ ไปมีแต่ยาวๆ ผักเฒ่าหนีหมดเลย <laughs> เก็บอีกแล้วผักสะเดานี่ เก็บหลายกว่าหมู่ เพราะว่ามักกินผักสะเดาหลาย อึ๊บ นะ อยู่ยอดพุ้นนะ เก็บต้นละยอด สองยอด สามยอด นะจ๊ะ มือไม่นิ่ง ต่ำก็เก็บได้นะคะ ตรงเนี้ย เพราะว่ามันไม่มีหมามาฉี่ ที่นี่ก็คือแบบว่า เวลาเก็บผักก็จะดูที่ต่ำที่สูง หมาฉี่ใส่หรือเปล่าอะไรเงี้ย นี่นะคะเพื่อนๆ ผักสะเดา มันจะเป็นลายๆ แบบนี้นะ ตรงยอดมันอะ โอ้ สูงสูง สูงสูง เกือบสามยอด เอายอดเดียวพอ เออ แล้วตรงนี้ก็เอาได้ เอาไว้ให้สองยอด ฮึบฮึบฮึบ มันแก่แล้วล่ะพี่น้องจ้า เดี๋ยวอีกหน่อยก็เก็บไม่ได้แล้วแหละ เพราะว่ามันยาวแล้วไง ยาวก็แก่แล้ว เอาล่ะ ยาวบ่ยาวกะเบิ่ง <laughs> เก็บไปเมื่อวานนี่ ยังบ่ได้อันนี้เลยเด้อ ยังบ่ได้อันซีนเลยพี่น้องจ๋า เก็บไปเลย พุ้นล่ะ ยาวบ่ยาว พุ้น อันนี้มันยาวไป อันนี้บ่เอา มันยาวเกิน ยาวโพดโพ ปู๊น สูงลิบลับ ซี่ ซี่ เดี๋ยวไปพ้อกันอยู่บ้านเด้อจ้าเด้อ ขอเวลาเก็บผักบึดนึง นี่จ้ากลับมาบ้านละ อันนี้สะเดาเก็บมาเมื่อวานนี่ อันนี้แหละ ใบฟันสิงโต อันนี้ก้านมันยาว ยาว ยาวเกินแขนน่ะพี่น้อง นี่น่ะ กะมังยาวมันยังเต็มฮอดอันนี้เลย อันนี้กะผักเสี้ยนจ้ะพี่น้อง ข้อยสิเก็บไปให้เพิ่นใส่บาตร อันนี้ผักกาดดอกเก็บแต่วาน เดี๋ยวข้อยก็สิทำการล้าง แปรรูปเด้อจ้ะ อันนี้ก็ผักสะเดา อันนี้ขนาดไปฟ้าวไปเก็บเด้อนี่เนี่ย <laughs> เกือบสิแก่แล้วล่ะ เอ้ย เบิ่งแหน่ ยาวหมดแล้ว โอเคจ้ะ นี่ละผลงาน ฝากกดไลค์กดแชร์ เบิ่งโฆษณาให้ข้อยแหน่เด้อพี่น้อง สวัสดีค่ะ